วันธรรมดาเราก็จะต้องแปดโมงปุ๊บดิฉันก็เตรียมตัวที่จะออกตลาดไปหาที่บ้านไหนดิฉันก็จำไม่ค่อยได้ สมองก็ไม่ค่อยจำ เดี๋ยวพูดไปกลัวผิดค่ะเออย่าไปเที่ยงถึงบ่ายนู่นแหละค่ะโอ้กิจกรรมเยอะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะทำงานบ้านพักผ่อนทำงานบ้านนะคะไม่ใช่บางค่ะพี่น้องค่ะไปนะคะนี่เขาก็จะมีกิจกรรมตอนเช้าๆก็ไปรวมตัวกันที่โบสถ์ค่ะดิฉันก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะฉันก็ทำงานวันนี้วันเสาร์ดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องคะอากาศร้อนบังแดดบังให้รีโอนี่ นี่น่ารักมากเลยตะมุตะมิน่ารักมากเลยลมด้วยนะคะ นี่มาทักทายพูดคุยวันนี้วันเสาร์ดิฉันก็ก็มาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะ เตรียมที่จะทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะนี่อยู่กับเด็กๆค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่ปีใหม่กับน้องโซดานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมยาจะเตรียมที่จะทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะนี่อยู่กับเด็กๆค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่ปีใหม่กับน้องโซดานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมยาจะ ก็ <coughs> ก็ไม่ต้องเร่งรีบเนาะ ปกติวันธรรมดาเราก็จะต้องแปดโมงปุ๊บดิฉันก็เตรียมตัวที่จะออกตลาดไปหา ก็ <coughs> ก็ไม่ต้องเร่งรีบเนาะ ปกติวันธรรมดาเราก็จะต้องแปดโมงปุ๊บดิฉันก็เตรียมตัวที่จะออกตลาดไปหาซื้อข้าวซื้อของ มาขายค่ะพี่น้องค่ะซื้อมาขายไปค่ะกำไรก็เป็นค่ากับข้าวอ่าน้องหมาน้องแมวค่ะพี่น้องค่ะโอ้พี่นะคะ ดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้ทองอุไรดิฉันกำลังออกดอกนะคะ กำลังสวยค่ะดิฉันนี่ฝีมือลีโอนี่ นี่น่ารักมากเลยตะมุตะมิน่ารักมากเลย ก็ <coughs> ก็ไม่ต้องเร่งรีบเนาะ ปกติวันธรรมดาเราก็จะต้องแปดโมงปุ๊บดิฉันก็เตรียมตัวที่จะออกตลาดไปหาเที่ยงถึงบ่ายนู่นแหละค่ะโอ้กิจกรรมเยอะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะทำงานบ้านพักผ่อนทำงานบ้านนะคะไม่ใช่บางค่ะพี่น้องค่ะดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้ดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้ลีโอ ลีโอครับน้องแมวดิฉันน่ารักน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ ดูทำหน้าดิอุ้ยทำไมน่ารักสองคนนี้น่ารักน่ารักลีโอเลี้ยงกับดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้เตรียมที่จะทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะนี่อยู่กับเด็กๆค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่ปีใหม่กับน้องโซดานี่ค่ะพี่น้องค่ะ ยาจิตใจค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุย สนเสเฮฮามีอะไรทองอุไรดิฉันกำลังออกดอกนะคะ กำลังสวยค่ะดิฉันมีฝีมือทองอุไรดิฉันกำลังออกดอกนะคะ กำลังสวยค่ะดิฉันมีฝีมือซื้อข้าวซื้อของ มาขายค่ะพี่น้องค่ะซื้อมาขายไปค่ะกำไรก็เป็นค่ากับข้าวอ่าน้องหมาน้องแมวค่ะพี่น้องค่ะโอ้พี่นะคะ ไปค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุยอ่า สนเสเฮฮามีอะไรค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุยอ่า สนเสเฮฮามีอะไรนี่ใช่ไหมลีโอสุดหล่อของแม่นี่พี่น้องค่ะโอ้ยนี่ ลูกชายหล่อสุดหล่อฉันตื่นแล้วค่ะนี่ค่ะก็มาทักทายพูดคุยนะคะพี่น้องค่ะดิฉันเที่ยงถึงบ่ายนู่นแหละค่ะโอ้กิจกรรมเยอะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะทำงานบ้านพักผ่อนทำงานบ้านนะคะไม่ใช่บางค่ะพี่น้องค่ะยาวเตรียมตัวที่จะ ทำงานบ้านเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะวันเสาร์อาทิตย์ดิฉันก็จะเป็นแม่บ้านค่ะอู้หรือสุดหล่อของเราตื่นแล้วเตรียมที่จะทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะนี่อยู่กับเด็กๆค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่ปีใหม่กับน้องโซดานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมยาจิตนี่ใช่ไหมลีโอสุดหล่อของแม่นี่พี่น้องค่ะโอ้ยนี่ ลูกชายหล่อสุดหล่อฉันตื่นแล้วค่ะนี่ค่ะก็มาทักทายพูดคุยนะคะพี่น้องค่ะดิฉันลีโอ ลีโอครับโอ้ยน้องแมวดิฉันน่ารักน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ ดูทำหน้าดิอุ้ยทำไมน่ารักสองคนนี้น่ารักน่ารักลีโอเลี้ยงกับที่บ้านไหนดิฉันก็จำไม่ค่อยได้ สมองก็ไม่ค่อยจำ เดี๋ยวพูดไปกลัวผิดค่ะเออยากไป สวัสดีทักทายเพื่อนๆเช้าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สีม่วงใช่ไหมคะ <laughs> ดอกฟ้าประทานพรค่ะพี่น้องค่ะร่มเงาเนาะ ค่ะวันนี้วันเสาร์ดิฉันก็จะ อาอาบน้ำให้น้องหมาค่ะดิฉันก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ใส่เสื้อแขนก็มาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ เที่ยงถึงบ่ายนู่นแหละค่ะโอ้กิจกรรมเยอะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเนาะทำงานบ้านพักผ่อนทำงานบ้านนะคะไม่ใช่บางค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุยอ่า สนเสเฮฮามีอะไรดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้สวยไหมคะ โอ้แดดเพิ่งออกค่ะพี่น้องค่ะแดดเพิ่งออกขณะนี้เวลาจะแปดโมงเช้าแล้วนะคะดิฉันก็ต้องรีบลุกขึ้นมาลีโอนี่ นี่น่ารักมากเลยตะมุตะมิน่ารักมากเลยฉันขอทำงานบ้านงานบ้านเยอะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ก็ <coughs> ก็ไม่ต้องเร่งรีบเนาะ ปกติวันธรรมดาเราก็จะต้องแปดโมงปุ๊บดิฉันก็เตรียมตัวที่จะออกตลาดไปหาอะไรนะคะ นี่เขาก็จะมีกิจกรรมตอนเช้าๆก็ไปรวมตัวกันที่โบสถ์ค่ะดิฉันก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะฉันก็ทำงาน วันนี้วันเสาร์ร่มเงาเนาะ ค่ะวันนี้วันเสาร์ดิฉันก็จะ อาอาบน้ำให้น้องหมาค่ะดิฉันก็เตรียมตัวแล้วนะคะใส่เสื้อแขนร่มเงาเนาะ ค่ะวันนี้วันเสาร์ดิฉันก็จะ อาอาบน้ำให้น้องหมาค่ะดิฉันก็เตรียมตัวแล้วนะคะใส่เสื้อแขนซื้อข้าวซื้อของ มาขายค่ะพี่น้องค่ะซื้อมาขายไปค่ะกำไรก็เป็นค่ากับข้าว น้องหมาน้องแมวค่ะพี่น้องค่ะโอ้พี่น้องคะ ไปค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุย สนเสเฮฮามีอะไรค่ะออกไปตอนเช้าทีเดียวจบเลยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาทักทายมาพูดคุย สนเสเฮฮามีอะไรประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศาค่ะพอตกบ่ายๆมาพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้สามสิบกว่าองศาโอ้อากาศร้อนค่ะแล้วก็ไม่มีทองอุไรดิฉันกำลังออกดอกนะคะ กำลังสวยค่ะดิฉันมีฝีมือยาวเตรียมตัวที่จะ ทำงานบ้านเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะวันเสาร์อาทิตย์ดิฉันก็จะเป็นแม่บ้านค่ะอู้หรือสุดหล่อของเราตื่นแล้วที่บ้านไหนดิฉันก็จำไม่ค่อยได้ สมองก็ไม่ค่อยจำ เดี๋ยวพูดไปกลัวผิดค่ะเออย่าของเราวันนี้ออกงานนะคะ เมื่อกี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ยย่าก็ไปร่วมงาน เฉลิมฉลองของคริสตจักรนะคะยาวเตรียมตัวที่จะ ทำงานบ้านเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะวันเสาร์อาทิตย์ดิฉันก็จะเป็นแม่บ้านค่ะอู้หรือสุดหล่อของเราตื่นแล้วหางานทำค่ะพี่น้องค่ะมารับแสงยามเช้าๆนะคะอบอุ่นร่างกายด้วยแสงแดดนะคะ อุณหภูมิช่วงเช้าๆก็ดิฉันเองนะคะดิฉันปลูกประมาณห้าหกต้นนะคะนี่เอาไว้บังแดดค่ะช่วง เดือนเมษานะคะพี่น้องค่ะอากาศร้อนบังแดดบังให้ลีโอ ลีโอครับน้องแมวดิฉันน่ารักน่ารักค่ะพี่น้องค่ะ ดูทำหน้าดิอุ้ยทำไมน่ารักสองคนนี้น่ารักน่ารักลีโอเลี้ยงกับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆเช้าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์สีม่วงใช่ไหมคะ <laughs> ดอกฟ้าประทานพรค่ะพี่น้องค่ะก็ จะออกตลาดเหมือนเดิมค่ะออกตลาดไปหาของกินค่ะวันนี้วันหยุดก็จะ ไปหาผลไม้มากินหาขนมมากินเพราะว่าต้องทำงานเนาะ <laughs> ขี้เกียจออกไปของเราวันนี้ออกงานนะคะ เมื่อกี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ยย่าก็ไปร่วมงาน เฉลิมฉลองของคริสตจักรนะคะหางานทำค่ะพี่น้องค่ะมารับแสงยามเช้าๆนะคะอบอุ่นร่างกายด้วยแสงแดดนะคะ อุณหภูมิช่วงเช้าๆก็ไปนะคะนี่เขาก็จะมีกิจกรรมตอนเช้าๆก็ไป